สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูสรุปล่างกันนะครับ ประจำงวด 1 สิงหา 2568 <coughs> ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข <coughs> เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ <coughs> เรามาสรุปเลขล่างกันนะครับ ก็ เรามาดูสูตรแรกกันเลยนะครับ 10 ล่างเดินดี 3 สูตร <coughs> สูตรที่ 1 5 6 8 9 0 1 4 สูตรที่ 2 6 7 8 2 3 4 5 สูตรที่ 3 4 5 6 8 9 0 3 <coughs> ทั้ง 3 สูตรนี้ชนที่ 4 5 6 8 ชน 4 5 6 8 3 สูตรนะครับ ชนกันที่ 4 5 6 8 นี่เป็นหลัก 10 ล่างของเรางวดนี้นะครับ เรามาดูหลักหน่วย หน่วยล่างเดินดี 3 สูตร สูตรที่ 1 9 0 1 3 5 7 8 สูตรที่ 2 1 2 3 4 5 6 7 สูตรที่ 3 2 3 5 7 9 0 1 นะครับ ทั้ง 3 สูตรชนกันที่ 1 3 5 7 1 3 5 7 เป็นเลขคี่ทั้งหมดนะท่านผู้ชมนะ เลขคี่ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เรามาดูเลขดับ ดับ 10 ล่าง 4 สูตร ดับที่ 3 4 5 3 4 5 3 นี่ดับ 2 สูตร ดับหน่วยล่าง 4 สูตร ดับ 0 2 4 7 0 2 4 7 แล้วสำหรับดับล่างงวดนี้ผมเปลี่ยนสูตรใหม่หมดเลยนะครับ เป็นดับ 0 4 7 เป็นสูตรระยะยาวนะ เป็นสูตรที่ดับล่างระยะยาวดับ 0 4 7 0 4 7 มั่นใจว่าเอาอยู่ สำหรับท่านที่ไม่ชอบเลขดับก็ไม่ต้องนำไปใช้นะครับท่านผู้ชมครับ หรือถ้ามันมากเกินก็เลือกเฉพาะสูตรไปใช้เท่านั้นนะครับ เพราะว่า กองสลากไม่มีเลขดับนะครับ <coughs> เรามาตัดพร้อมๆกันเลย 10 ล่างกับหน่วยล่างนะครับ เอาดับมาตัดนะครับ ดับล่างนะครับเอาดับล่างมาตัดดับล่างงวดนี้ผมใช้047สำหรับหลัก10นะครับมีไหม047 4 4ตัดเลยนะครับ047หลักหน่วย047มี7นะครับ ดับล่างตัดไปแล้วทีนี้เอาดับ10ล่าง3 4 5มาตัดหลัก10 3 4 5 5หลัก10เหลืออยู่2ตัว เหลือ6กับ8เหลือ6กับ8นะครับหลัก10ล่างงวดนี้นะ หลักหน่วยล่างงวดนี้เอาดับ0 2 4 7 0 2 4 7 7ตัดไปแล้วเพราะฉะนั้นเหลือ ดับหน่วยล่างอยู่3ตัว1 3 5 <coughs> เหลือดับ หน่วยล่าง1 3 5เป็นเลขคี่เลยท่านผู้ชมงวดนี้นี่มีสิทธิ์ล้นเลยเพราะว่า คี่นี่ เด่นหน่วยถึง3ตัว1 3 5ส่วนเลขคู่นั้น เด่นหลัก10นะครับก็คือ6กับ8นะ ก็ถ้าดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะ0 4 7ถ้าดับเอาอยู่แล้ว เด่นมานะดับเอาอยู่เด่นมางวดนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับก็ เรามาจับ คู่กันนะครับ หลัก10 10เหลือ6กับ8 10เหลืออยู่2ตัวนะครับเหลือ6กับ8หลักหน่วยเหลืออยู่3ตัวก็คือ1 3 5 6 8 1 3 5นะครับหลัก10 6 8หลักหน่วยเหลือ1 3 5มาจับคู่กันนะครับ6 1 6 3 6 5 6 1 6 3 6 5 8 1 8 3 8 5 8 1 8 3 8 5 ผมดึงเด่นที่สุดนะท่านผู้ชมนะดึงเด่นที่สุดนะในจำนวน ทั้งหมดนี้นะ ผมดึงเด่นให้มา2ชุด61 63 65 81 83 85ก็ อยากให้จัดทั้ง6ชุดหมดเลยนะครับเพราะว่า ทั้ง6ชุดนี้มั่นใจว่าอยู่ในนี้แหละท่านผู้ชมงวดนี้นะแต่ผมจะดึงเด่นที่สุดนะ ดึงเด่นที่สุดมาให้2ชุดนี่ก็คือ81 85นี่เป็นเด่นที่สุดนะครับ ถามว่าตัวไหนเด่นกว่ากันไหมเด่นพอๆกันนะครับ ผมให้เด่นทั้ง2ชุด นะ กลับด้วย งวดนี้ผมให้เด่น81 85 18 58เด่นแค่2ชุดนี้เท่านั้นนะครับ เด่นสุดนะส่วนที่เหลือนะครับ61 63 65 83เป็นตัวรองตัวกันไปนะท่านผู้ชมนะจัดให้หมดเลยนะครับทั้ง6ชุดเลยนะจริงๆผมเน้นที่ตรงๆนะแต่ว่าผมก็อยากให้กลับด้วยเพราะว่า บางครั้งเนี่ยนะ มันชอบมาตัวกลับหลายงวดเลยนะครับสำหรับ เลขล่างที่ผมเคยลงให้นะสำหรับ งวดที่ผ่านๆมาหลายงวดเลยที่ออกตัวกลับเพราะฉะนั้นก็เพื่อความไม่ประมาทก็กลับด้วยนะครับ 18 58 นะครับแต่ว่าโอกาสที่มันจะมาตรงๆนั้นสูงมากเพราะว่าผม สรุปตามหลักเลยหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับก็คือ81 85เน้น2ชุดนี้นะท่านผู้ชมนะ81 85ย้ำนะ แล้วก็4ชุดนี้ก็อย่าทิ้งนะ61 63 65แล้วก็83เป็นตัวกันตัวรองก็ท่านผู้ชมก็จัดเอาเลยเพราะว่ามันเด่นพอๆกันเลย4ชุดเนี้ยแต่เด่นที่สุดนะก็คือ81 85เนี่ยครับ2ชุดนี้นะสำหรับงวดนี้นะครับ ก็ ทั้งหมดนี้ก็เป็น สรุป เลขล่างประจำงวด 1 สิงหา 2568 นะครับ ท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องสรุปตามผมนะครับให้นำสูตร 10 หน่วยดับ 10 ดับหน่วยหรือดับ ล่างนะครับมา ใช้หรือมาพิจารณาตัดสินใจใช้ด้วยตัวท่านเองนะครับ ท่านอาจจะมีสูตรที่มีใช้ส่วนตัวอยู่แล้วหรือมีข้อมูลอื่นๆอยู่แล้วก็นำไปประกอบ การพิจารณาและก็ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ สำหรับของผมก็ สรุปตามสูตร ที่ลงให้ FC ทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชมนะเป็นสูตรที่ ลงให้ FC ทั้งหมดผมก็สรุปตามนี้เลยนะครับ ก็ เด่นที่สุด6กับ8มั่นใจว่าอยู่ในนี้นะท่านผู้ชมนะผมมั่นใจว่าอยู่ใน2ตัวนี้6กับ8แล้วก็ 6นี่ยังเด่นน้อยกว่า8นะ8นี่เด่นมากกว่า6อยู่พอสมควรแต่ว่ามันก็ไม่แน่เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ8นี้ยังเด่นอยู่งวดนี้ก็ถือว่าเด่นมากนะครับ เด่นมากๆรองลงมาก็คือ6ทั้ง6ทั้ง8ก็อยากให้เอาทั้ง6ชุดเพราะมันไม่เยอะนะครับแต่ว่าผมก็คัดเด่นที่สุดออกมาให้2ชุดก็คือ81 85 81 85ย้ำอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ ชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ขอให้ FC โชคดีถูกยกช่องสำหรับข้อมูลล่างในงวดนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้ากับข้อมูลบนสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ